ดอกอะไรเสียบไว้ในรู ฉันอยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น ซ่อนกลิ่นบานเย็นหรือจะเป็นดอกมะลิวัลโอ้ดอกไม้นั้นละคอยฉันละจะได้ไหมเธอคอยฉันละจะได้ไหมเธอ
สวัสดีครับ พบกับผมกับช่อง PICKURHEART Channel นะครับ วันนี้ปิ๊กจะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องต้นไม้กันครับผมว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ วันนี้ปิ๊กซื้อมา3ต้นครับผม วันนี้เราจะมาดูวิธีการแกะกล่องและการอนุบาลต้นไม้หลังจากที่เราแกะกล่องแล้วนะครับ มีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวเพื่อนติดตามปิ๊กมาเลยครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องต้นไม้กันนะครับ ต้นไม้ก็ใส่ตะกร้ามาอย่างดีเลยนะครับเนี่ย เราจะมาดูกันว่ามีต้นอะไรบ้างครับ บางทีเราก็สั่งไว้นานเกินจนแบบเราลืมว่าสั่งต้นอะไรบ้างนะครับ นี่แล้วก็แกะออกให้หมดครับ การแพ็คต้นไม้ว่ายากแล้ว การแกะต้นไม้ยากยิ่งกว่าครับผม <laughs> นี่แล้วก็มาแกะต้นไม้กันนะครับ นี่ผมสั่งมานี่คนแพ็คนี่แพ็คดีมากๆครับ นี่เลยนะครับ แถมได้ตะกร้าไปซักผ้าด้วยครับ ช่วงนี้ ได้ตะกร้าเยอะมากๆครับ เหมือนจะสั่งไปทั้งหมด2ต้นนะครับ แต่ว่าได้ต้นเล็กมาด้วย แสดงว่าสั่งไปแล้วได้แถมมาแน่ๆเลยฮะเนี่ย อันนี้ต้นจะจิ๋วๆนิดนึงนะครับผม แต่ผมจำลายใบได้ครับ น่าจะเป็น หลวงราชเสน่หานะครับ ต้นนี้นะครับ เพื่อนๆอาจเห็นไม่ชัด เดี๋ยวผมแกะให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ต้นจะจิ๋วๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าต้นนี้เป็นต้นแถมมาเนี่ย ก็น่ารักเลยนะครับ หลวงราชเสน่หาครับผม อันนี้แพ็คมาดีมากๆครับผม แกะลำบากนิดนึงฮะ แต่ก็โอเคครับ ต้นไม้เราปลอดภัยนะครับ แต่เราต้องใจเย็นมากๆครับ เพราะต้นไม้พวกนี้เป็นต้นไม้ที่ต้นอ่อนๆเลยครับ มันต้นอ่อนเนี่ยเราต้องค่อยๆปาณีตในการแกะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราก็เสียวทั้งมือแล้วก็เสียวทั้งต้นไม้นะครับ ค่อยๆแกะไปครับใจเย็น ยิ่งบอนสีด้วยแล้วเนี่ยเวลาแกะออกมามันก็จะ สูญเสียความชื้นค่อนข้างง่ายนะครับ แนะนำว่าเดี๋ยวเราต้องไปรองน้ำใส่กระถางไว้ด้วยครับ นี่ต้นจิ๋วน่ารักไหมครับเพื่อนๆ ต้นจิ๋วน่ารักมากๆนะครับ นี้ก็ใส่ใยสังเคราะห์มาด้วยนะครับก็ช่วยเซฟต้นไม้ให้ ไม่ช้ำนะครับใบไม่พับไม่หักนะครับผม อันนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับต้นนี้ก็คือต้น ศิลาหุ้มทองนั่นเองนะครับแม่ค้าแพ็คมาดีมากๆเลยนะครับ นี่สวยไหมครับผมศิลาหุ้มทองนะครับ แล้วเรามาแกะต้นกันนะ ศิลาหุ้มทองเนี่ยครับก็เป็นต้นบอนสีซึ่งมีพื้นสีแดงนะครับขอบใบสีเขียวละเรื่อนะครับ มีจุดประสีขาว นะครับ กระดูกใบสีเขียวครับผม ต้นนี้มีติดด่างนิดหน่อยด้วยนะครับแม่ค้าบอกว่าต้นนี้เนี่ย มีใบฮาร์ฟมาก่อนด้วยตอนเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าตอนโตเนี่ยน้องจะเปลี่ยน มีฮาร์ฟให้เราให้ชื่นใจบ้างไหมครับนะอันนี้ ต้นนี้สวยมากๆครับ บอนสีศิลาหุ้มทองครับ ตอนนี้ราคาสูงเลยนะครับเนี่ย ต้องใจเย็นมากๆเลยนะครับผมต้นศิลาหุ้มทองนี่ก้านใบสีดำเลยนะครับสวยมากๆครับ ต้องใจเย็นๆมากๆนะครับเพราะว่าเราอาจจะไปตัดกิ่งก็ได้นะครับ ต้นไม้แพงๆนี่ต้องใจเย็นๆเลยครับ ใจเย็นๆในการที่จะ เอามันออกจากกระถางให้ได้นะครับ ตอนนี้เราก็แกะต้น ศิลาหุ้มทองเสร็จแล้วนะครับผม นี่สุดยอดเลยนะครับ ต้นก็สวยมากๆเลยครับ เห็นตามสภาพเลยนะครับว่ามีปะสีขาวสวยมากๆ กระดูกใบสีเขียวเลยครับ อันนี้นะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ครับ ตรงใกล้ๆหูใบนี้ก็จะมีสีเขียวๆนะครับ พื้นจะเป็นสีแดงออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับ เมื่อโดนแสงก็จะสีสวยกว่านี้อีกครับ ตอนนี้เราก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เราจะแกะต้นถัดไปกันครับ นี่คือศิลาหุ้มทองนะครับ ต้นถัดไปนะครับ เป็นชื่อถนนในกรุงเทพชื่อสะพานในกรุงเทพนะครับผม จะมาดูกันว่ามันคือต้นอะไรใหญ่มากนะครับ ต้นนี้ปิ๊กว่าสวยมากๆแน่ๆเลย โอ้ แค่เห็นสีใบก็ตื่นตาตื่นใจแล้วครับนี่ อันนี้นะ จำได้คุ้นๆครับว่าอันนี้ก็คือต้นมัฆวานรังสรรค์นี่เองนะครับ ใบสวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะต้อง แกะรีบแกะน้องนะครับ เพราะว่าน้องเริ่มมีการห่อใบแล้วนะครับ ตัวนี้แม่ค้าลองทิชชู่มาด้วยนะครับ เซฟทั้งต้นไม้ แล้วก็ทำให้ต้นไม้ไม่ช้ำครับ อันนี้คือลักษณะต้นมัฆวานรังสรรค์นะครับ ใบสวยมากๆเลยครับผม มีลักษณะปื้นใบสีชมพูนะครับ เป็นไม้ป้ายด่างสีชมพูนะครับ กระใบสีขาวแล้วก็พื้นสีเขียวกระดูกใบสีแดงนะครับ ก็ต้นหนึ่งจะมีลักษณะอย่างนี้ประมาณ 1 2 3 4 4 สีเลยนะครับผม ก็เป็นไม้ที่ราคาสูงตัวหนึ่งครับ มัฆวานรังสรรค์นะครับ นี่ ต่อไปเราจะมาแกะอีกกล่องนึงครับผม กล่องนี้น่ารักมากๆครับ นี่เลย เราจะมาแกะกล่องนี้กันครับ เห็นแล้วครับ ลายต้นไม้ยังสวยงามดีนะครับ ก็ได้อบบอนมาด้วยครับ อันนี้คือต้น ศิลาหุ้มทองอีกต้นหนึ่งครับ ซึ่งมีความด่างค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค นี่ปิ๊กจะแกะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่แล้วก็ unbox ได้แล้วนะครับต้นนี้ ก็คือศิลาหุ้มทองนะครับต้องเบาๆมือนิดหนึ่งนะครับต้นอาจจะช้ำได้ครับ นี่เอากล่องชั้นแรกออกได้แล้วนะครับ ก่อนที่เราแกะไปเนี่ยเราก็ดู ต้นใบไม้ลำต้นมันไปด้วยนะครับแล้วก็ดูใบด้วยว่ามันมีใบช้ำไหมมีเชื้อราหรือเปล่าลำต้นโยกเยกหรือเปล่านะครับซึ่ง เราจะได้บอกกับผู้ค้าว่าเอ๊ะต้นไม้ลักษณะนี้มันช้ำไหมมันเสียตอนระหว่างทางหรือเปล่านะครับ ข้อแนะนำก็คือว่าเราควรถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับว่าต้นไม้มันช้ำมันเสียหรือเปล่าระหว่างขนส่งซึ่งเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้นะครับต้นกระติ๋วเดียวนะฮะ ศิลาหุ้มทองด่างๆครับผม โอเค อันนี้คือตอนโตของศิลาหุ้มทองนะครับ นี่อันนี้คือตอนเล็กมันครับผม นะครับ ก็สีจะค่อยๆออกสีเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราก็ได้แกะกล่องมาทั้งหมด3ต้นด้วยกันนะครับผม นะครับ วันนี้ปิ๊กก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไปเติมดินแล้วก็เอากระถางมาแช่น้ำนะครับ บอนสีนะครับเดี๋ยวเราไปแช่น้ำกันนะฮะ ต้นนี้มัฆวานรังสรรค์ครับผม ต้นนี้ศิลาหุ้มทองนะครับ อันนี้ก็คือศิลาหุ้มทองอีกต้นหนึ่งครับที่มันด่างแล้วก็ต้นเล็กๆอยู่นะครับ ครับเพื่อนๆครับวันนี้ปิ๊กก็แกะต้นไม้ได้3ต้นนะครับก็จะมีต้น มัฆวานรังสรรค์นะครับอย่างนี้เลยแล้วก็ต้นศิลา หุ้มทองนะครับอันนี้ก็คือเป็นต้นศิลาหุ้มทองต้นเล็ก นะครับ โอเคปิ๊กก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ EP หน้ามีเรื่องอะไรให้ติดตามเกี่ยวกับต้นไม้การกินและรีวิวเพื่อนๆฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ได้ที่ช่อง PICKURHEART Channel นะครับวันนี้ปิ๊กลาไปก่อนครับสวัสดีครับ